แล้ววันนี้นะครับที่สำคัญเลยครับผมจะพาไปดูของลับของผมด้วยครับ นี่ เป็นยังไงล่ะกว่าจะหาได้นะมันยากมากเลยนะนี่ผมยังหาไม่ครบแล้วทุกคนแม่งไข่ต้องหนึ่งตัวนะที่ผมยังหาไม่ได้ที่หามาได้นี่ก็คือแบบเลือดตาแทบจะกระเด็นนี่ขนาดยังหาไม่ครบนะครับก็ล่อไปเกือบห้าหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับเซตนี้เกือบครึ่งแสนอ่ะ สวัสดีครับผมผมยกโดยโยสุสวัสดิ์ยศหามากองร้อยสี่ที่ตาจุก วันนี้นะครับผมจะมาชมร้านตัวเองนะฮะเพราะว่าตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยผมเองยังไม่เคยพาทุกคนไปดูร้านตัวเองเลยครับแล้ววันนี้นะครับที่สำคัญเลยครับผมจะพาไปดูของลับของผมด้วยครับเดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่ามามีอะไรบ้างมาเชิญด้านในนี่เรื่องโปรดของผมที่สุดเลยครับนารุโตะผมตู้นี้ก็จะสะสมเป็นคอลเลกชันครับผมนารุโตะเลยครับผมใครที่ชอบนารุโตะเนี่ยก็จะต้องมาดูตู้นี้เท่านั้นนะครับนี่ดูมีตั้งแต่งานเล็กงานน้อยงานใหญ่ของสะสมไพ่การ์ดหนังสือสมุดที่หายากแล้วก็มีครับอยู่ในเล่มนี้ครับผมด้านในทางเข้าร้านโยคุโด้ Figure Store มันเป็นอย่างนี้ครับโอ้โหนี่ใครบ้างที่จะไม่รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมวันพีชและงาน พี โอ พี นี่คือแบบคนที่สะสมฟิกเกอร์โมเดลนักสะสมนี่จะต้องมีอยู่แล้วครับงานนี้คือมันแบบว่าสวยอ่ะมันดีที่สุดในสำหรับงานวันพีชแล้วถ้าดีกว่านี้ก็คงเป็นเรซิ่นแล้วครับผมงานปั้นซึ่งตู้นี้จะได้รับความนิยมแล้วก็ลูกค้าให้ความสนใจมากที่สุดเลยนะครับตู้นี้ครับการ์ตูนที่ได้รับความนิยมที่สุดณตอนนี้อนิเมะณตอนนี้เลยพูดถึงไม่ได้เรื่องอะไรพูดมา
ใบอะ
ยายบ้า <laughs> ใบยาบ้าเหรอยายบ้าครับผมช่วงหนึ่งนะแม่งขายดีมากดูช่วงนี้สิเป็นไง
ดีเกิน
เหงาจัดดูเต็มตู้ <laughs> มีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะที่แบบว่า มันฮิตเนาะช่วงแรกที่ซีซั่นแรกที่มานี่โหชุดคลุมก็ต้องมีอาวุธซามูไรก็ต้องมีเด็กๆซื้อกันไปเล่นคุณครูนี่แต่งตัวเป็นนักล่าอสูรไปสอนนักเรียนกันเลยครับแบบเป็นไวรัลก็แบบดังทั่วฟ้าเมืองไทยดังทั่วโลกเลยดีกว่าครับอนิเมะเรื่องนี้คือยุคนี้ต้องยกให้เขาจริงครับผมดูส่วนตู้ด้านนี้ Attack on Titan เฮ้ยถ้าไม่ดูนี่คือพลาดมากเลยด้วยแบบมันเล่นเราช็อตไปหลายรอบเลยแล้วดูสินค้านะครับตอนนี้เริ่มจะหมดเกลี้ยงทั้งร้านแล้วนะครับผมนี่นี่ดูตัวใหญ่มากเห็นป่ะผมเปิดให้ดูเลย โหหนักมากครับอันนี้เป็นงานเรซิ่นนะทุกคนนะเออตัวมันใหญ่มากครับผมมา และตอนนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปดูของลับของหวงของผมนั่นเองนะครับมันอยู่ในหลืบที่หนึ่งเราต้องไปเอากล่องออกมาก่อนนะแล้วก็เอามาประกอบ นี่ยังไง ถึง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  คุณคุณกันไหมแล้วคือ นี่ จะยกกล่องเนี่ยฮะไปแกะประกอบข้างหน้ากันดูนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างครับไป ดึงดึงดึงนี่ เป็นยังไงล่ะ อย่างเท่อะครับนี่โอ้โหดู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 โอ้กว่าจะหาได้นะมันยากมากเลยนะนี่ผมยังหาไม่ครบแล้วทุกคนแม่งไข่ต้องหนึ่งตัวนะที่ผมยังหาไม่ได้ที่หามาได้นี่ก็คือแบบเลือดตาแทบจะกระเด็นนี่คือแสงอุตสาจากนารุโตะโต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  อิเซโดเซ นารุเดมิตโคโรนิโบคุราวะนานิโมนานิโม นี่ขนาดยังหาไม่ครบนะครับก็ล่อไปเกือบ ห้าหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับเซตนี้เกือบครึ่งแสนอ่ะขาดไปแค่ตัวเดียวผมไม่เสียดายมากๆแล้วผมยังต้องตามหาอีกเพราะว่าตามทั้งร้านตามทั้งกลุ่มนะครับคนที่ปล่อยขายตอนนี้ยังไม่มีปล่อยขายผมเลยเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละตัวว่าตอนนี้ผมมีตัวอะไรบ้างนะครับทุกคนมานี่ตัวแรกเลยเจ้าซาโซลีนะครับผมนี่นี่ครับต่อไปครับเป็นคู่หูคาคุสึแล้วก็ฮีดันนะครับคู่นี้แล้วนี่ครับเดอิดาระนี่นี่โทบิครับตาเปิดไฟได้ครับตัวนี้หายากนะครับผมเจ้าเซสึนะครับต่อไปก็เป็นนี่ครับโคนันไม่ใช่เจ้าอยู่ยอดนักสืบนะครับเป็นโคนันจากนารูโตะนะครับนี่เป็นเพื่อนและนี่นี่คู่หูคู่นี้ครับอิทาจิและคิซาเมะครับนี่ครับผมต่อไปก็คือโอโรจิมารุนี่แลบลิ้นยาวนะครับผมมันสวยจริงๆอะแล้วมันก็แบบเท่มากๆมันเป็นการ์ตูนเรื่องโปรดเรื่องหนึ่งของเราเลยนะครับสำหรับเซตนี้แบบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราชอบการ์ตูนเรื่องนารูโตะนี่มาตั้งแต่เด็กมันเป็นการ์ตูนที่มันทำให้เราเชื่อมความสัมพันธ์หลายๆอย่างทั้งเพื่อนแล้วก็ครอบครัวนะครับในส่วนของเพื่อนเนี่ยก็จะแบบว่าเพื่อนที่เคยไม่สนิทกันเลยแต่เฮ้ยแต่มันดันดูการ์ตูนเรื่องเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดคุยกันได้แล้วก็เกิดความสนิทกันขึ้นมาทันทีนะครับผมส่วนพ่อแม่ครอบครัวเราอย่างเงี้ยก็จากที่เขาไม่ได้ดูการ์ตูนก็เห็นเราดูเฮ้ยทำไมเราดูเรื่องนี้บ่อยเขาก็มาแบบมาดูด้วยก็พูดคุยด้วยแบบอย่างแม่เราเนี่ยชอบกาละใช่ไหมเขาก็แบบเออก็ชอบตัวนี้ว่าเฮ้ยตัวนี้จะเป็นยังไงตอนต่อไปมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราเรานั่งคุยกันแล้วก็แบบว่าเมื่อสมัยเด็กๆอย่างเงี้ยแม่เราก็จะแบบว่าคอย support ในเรื่องของการแบบเออตอนใหม่ออกแล้วนะลูกก็ไปซื้อแผ่นซีดีอะไรอย่างเงี้ยมาให้เราเล่นนะครับมันก็เลยเป็นการ์ตูนที่เรารู้สึกว่ามันสร้างความสัมพันธ์กับทุกคนรอบข้างเราแบบได้หลายๆอย่างมากโดยเฉพาะฝั่งตัวโกงของนารูโตะเนี่ยมันมีแบบหลายมิติมากโดยเฉพาะแก๊งเนี้ยแก๊งแสงอุษาเนี่ยในแต่ละตัวเนี่ยมันมีทั้งปมในใจมีทั้งปมว่าทำไมเราต้องโกงมันมี background แล้วก็พลังแต่ละตัวนี่โคตรจะเท่เท่มากๆทุกตัว character ชัดหมดโดยเฉพาะแบบว่าอิทาจิมันดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูแบบว่าดูเป็นพี่ชายที่แสนดีรักน้องจริงๆเท่แล้วเท่อีกตายไปก็ยังเท่แทบจะเปลี่ยนเรื่องจากนารูโตะชิปปุเด้นเป็นอิทาจิชิปปุเด้นเลยทีเดียวแค่รู้สึกว่ามันเป็นพระเอกอะอย่างแก๊งนี้คืองานออกมานี่น้อยมากหายากมากๆเลยที่จะออกมาครบเสร็จโอ้ยอันนี้หนักมากเลยนะทุกคนคือมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นของสะสมของผมเหมือนกันเราก็เอามาตั้งโชว์ในร้านนั่นแหละมันคือที่เก็บนะครับหนังสือสำหรับคนที่สะสมแบบนารูโตะแบบครบคอลเลกชันนะครับเนี่ยกางให้ดูไปเป็นอย่างนี้ เอ๊ะมันจะมีหนังสือแบบว่าครบทุกเล่มเลยนะครับตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มที่เจ็ดสิบสองเนี่ยนะครับแล้วน่าจะมีเล่มเล่มพิเศษออกมานะอีกสักเล่มหนึ่งอาจจะเป็นแบบเจ็ดสิบสามเล่มนะครับเนี่ยผมก็แบบว่าสะสมเก็บไว้เพราะว่าเรามีความเชื่อมาเสมอเลยว่าการ์ตูนหรืออนิเมะเนี่ยตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยอายุเราสามสิบกว่าปีแล้วแบบมันไม่เคยหายไปจากชีวิตเราเลยสักครั้งหนึ่งแบบเราอยู่กับมันมาตลอดแล้วเราก็ดูกับมันมาตลอดเราเลยเชื่อว่ามันไม่มีวันตายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังมีให้ดูได้ตลอดนะครับเรื่องเก่าไปเรื่องใหม่ก็มาของสะสมใหม่ๆก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราผูกพันกับของพวกนี้นะฮะเรามีความรักในการดูการ์ตูนรักในเรื่องของสะสมมันเลยทำให้ผมกล้าครับกล้าที่จะอยู่กับสิ่งพวกนี้ไปตลอดชีวิตและอีกอย่างที่น่าสนใจมากๆตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่อยากสะสมโมเดลฟิกเกอร์นะครับผมเท่ๆสวยๆและอยากได้ไปแบบฟรีๆนะครับตอนนี้มาร่วมสนุกกับ Bilibili นะครับเขามีแคมเปญ My Anime Shelf นะครับโดยให้เราสร้างวิดีโอนะครับเล่าเรื่องอนิเมะคอลเลกชันของตัวเองนะครับในธีมต่างๆเช่น room tour เดินดูของรอบห้องของตัวเองก็ได้นะครับว่ามีอะไรบ้างยังไงนะครับมีมุมโปรดของตัวเองแบบไหนหรือว่าชอบฟิกเกอร์เดี่ยวๆแบบไหนนะครับผมว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวโปรดของเรานะมุมนี้เป็นมุมโปรดของเรานะหรือจะเป็นการเล่าเรื่องอนิเมะตัวแรกของเราที่เราเพิ่งซื้อมาเลยโดยการทำเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับสามารถอัปโหลดวิดีโออนิเมะฟิกเกอร์ของคุณบนแอป Bilibili ได้เลยนะครับโดยผ่านหน้า landing page นะครับผมโดยที่เข้าไปหน้า home ของแอปนะแค่นี้นะครับก็รับ voucher ง่ายๆไปเลยนะครับไปซื้อฟิกเกอร์เท่ๆสวยๆจากร้าน Animate Bangkok กันไปได้เลยนะฮะสำหรับผู้ชนะสามท่านแรกนะครับก็รับไปเลยนะครับ สองหมื่น บาทนะครับผมเอาไปซื้อฟิกเกอร์เท่ๆเลยนะฮะและอีกเจ็ดท่านนะครับผมก็รับไปเลย voucher หกพัน บาทนะฮะแค่นี้เองง่ายๆใครอยากได้ก็อัดวิดีโอกันมาเล่าเรื่องกันมานะครับผมแล้วก็หมดเขตวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับผมแล้วก็ประกาศผลหน้า Facebook Fanpage ของ Bilibili นะครับวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับผมและนี่ก็เป็นแคมเปญดีๆที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับที่แอป Bilibili นะครับผมดาวน์โหลดฟรีนะครับผมที่ Google Play และ App Store นะครับผมวันนี้นะครับหรือติดตาม Bilibili นะครับผ่านเว็บไซต์ bilibili ดอท ที วี ได้นะครับผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ด้านล่างนี้นะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามกันไว้แล้วก็กดเข้าไปทำตามขั้นตอนที่บอกไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับก็ติดตาม Yokudo Figure Store ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับเอาของลับมาโชว์กันด้วยนะอย่าลืมนะสวัสดีครับผมบ๊ายบาย